行ってみましょう。さあ、ここまでは安心です。さあ、それではプールから上がったら山登りに挑戦してみようと思います。一番高いところで逆立ちを頑張って10秒します。お写真撮ってください。よろしくお願いします。いくぞ、せーの、1、10、終わりです。あれ限界です。さあ、最後はお散歩の感想を聞いてみたいと思います。くまくん、キューピーさんとのお散歩どうだった？はい、ハプニングはありましたが、これでキューピーさんとのお散歩タイム。
輪っか投げる前にね、一言だけ言わせてください。この場面、このショーで一番盛り上がるところになってますんで、意味わかりますよね。なんで小さい子じゃなくてお姉さん当てたか意味わかりますよね。一発で勝ててくださいよ。OK、じゃあ私がせーのって言ったら、ぽーちゃんに向かってその輪っかを投げてください。それでは頑張ってもらいましょう。いくよ、せーの、よいしょ。お姉さん、顔に当たりましたよ。かわいそうにぽーちゃん。ちょっとお姉さん、お姉さんもしかしたらちょっとなんか勘違いしてるかもしれないんで一応言っときますけど、ぽーちゃん一切動きませんので。見ての通り、ぽーちゃんご飯食べてるだけなんですよ。申し訳ない。お姉さんが頑張るのだけになってますね。ちょっともう一回頑張ってもらっていい？ぽーちゃん頑張っていくよ、せーの、よいしょ。
ตอนนี้ก็เย็นแล้วเนาะ เราออกจากโทบะอควาเรียมนั่งรถไฟมา แล้วก็ตอนนี้มาอยู่บนซากเหมือนซากของ ปราสาทมัตสึซากะนะครับที่สุดท้ายแล้วที่เราจะมาเที่ยวกัน ของวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะไปกี้ไปจองตั๋วรถไฟไปนาโกย่ารอบ6 โมง 9ไว้นะครับ ก็น่าจะอยู่แถวนี้ประมาณสักถึง5:20ก็จะกลับโรงแรมต้องทำความกัน ตอนนี้กำลังมองอะไรอยู่แฮมด้านหน้านี้เป็นเหมือน หมู่บ้านเนาะตอนแรกส่วนนี้เราจะไปนะคะ ตรงนี้นะ แต่ว่าพอดีมันปิด5 โมงก็เลยตอนนี้ไม่ทันแล้วก็เลยมาดูจากข้างบนแทนมันเป็นเหมือนหมู่บ้านนินจาที่เคยมีนินจาอยู่เพื่อเฝ้าปราสาทอันนี้นะคะแต่ปัจจุบันปราสาทก็ไม่มีแล้ว จึงเป็นจุดที่สวยมากเห็นไหมครับว่าสูงสูงมากเลยเนาะสูงสุดแถวๆนี้แล้วก็จะเห็นว่า เป็นเหมือน viewpoint อะของมัตสึซากะมองไปก็จะเห็นภูเขาเลยไกลๆตรงนู้นเห็นไหม เหนื่อยมากจริงวันนี้ เดี๋ยวพาไปดูอย่างอื่นต่อ มีอะไรให้ดูนะอันนี้ ไปขึ้นไปบนยอดกัน มิโดริ อันนี้ก็จะยากหน่อย เดี๋ยวเย็นนี้จะไปกินข้าวหน้าหมูทอดโฆษณาไปก่อนยังไงก็คงจะได้ดูตอน ท้ายคลิปนะคะ ไปพี่หมูขึ้นข้างบนไหม น่าจะสวยกว่านี้อีกเนาะน่าจะสูงกว่าที่เมื่อกี้เรายืนกันตอนเปิดภาพมาเป็นภาพแรกนะครับก็ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นแล้วจริงๆแถวนี้มีอะไรให้ชมอีกเยอะแต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้เปิดวันเสาร์อาทิตย์นี้เขาก็เลยไม่ได้ไป ก็คือจริงๆมี Castle Tower Ruin นะคะที่จะขึ้นไปมี museum โนโตโร โนเรเนะ Historical Folklore Museum ก็คือ เป็นเกี่ยวกับนินจาแหละแล้วก็โกโจบันโทก็คือที่เมื่อกี้เรามองไป อันนี้คือ museum เนาะถ้าใครว่างมาก็มาดูกันได้แต่ว่าหลักๆที่อยากให้มาน่าจะเป็นโกโจบัน House ก็คือบ้านของนินจากับ ซากปรักหักพังของ จริงๆถ้ามาช่วงอะไรนะใบไม้เปลี่ยนสี คือต้นไหน ต้นนี้เหรอ แต่พอดีนี่เรามาฤดูร้อนนะฮะ ใช่ ทุกอย่างก็จะเขียวไปหมด จริงๆทุกที่เราไปวันนี้ถ้าเป็น ช่วงใบไม้เปลี่ยนสีน่าจะสวยหมดเลย ใช่ไหม แต่เราก็โจทย์ขึ้นอภัยรู้ฉะนั้นมันเป็นจุดที่เราต้องแลกมานะคะ อันนี้เป็น Historical and Folklore Museum นี่ยังไม่ถึงปราสาทเลยนะคะหอบแล้ว แสดงว่าแต่ก่อนนี่กว่าจะขึ้นมาถึงปราสาทได้นี่แบบ ไกลมาก โชกุนเดินยังไงคะ เดี๋ยวมีแบกเกี้ยว โอเค ถึงแล้ว พาไปชมวิวเมืองฝั่งนู้นก่อนเนาะ นั่นบ่อน้ำเหรอ อย่างถ้าไปเมืองไทยนกพิราบเยอะที่นี่ก็จะแบบอีกาเยอะนะคะจริงๆแล้ว ปราสาทถูกทำลายไป เหมือนที่โทบะจริงๆแถวๆคนเล่นก็มีปราสาทเหมือนกันเนาะ ก็ถูกทำลายไปเช่นกันถ้าถูกทำลายในยุคเดียวกันเนื่องจากว่ามีช่วงหนึ่งที่ โชกุน ได้โดนล่มสลายไปทั้งประเทศนะคะก็โดนแบบเผาทำลายปราสาทไปหมดปราสาทบางอันในญี่ปุ่นปัจจุบันก็ มีแค่ซากแล้วก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่จากแบบที่เหมือน เคยเห็นกัน เรียกว่าอากาศดีแล้วก็วิวสวย แต่ต้นไม้บังใช่ โอเค ขึ้นไปข้างบนไหม ก็ทิ้งไว้แค่ภาพรวมๆของตอนนี้กันนะคะเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเย็น เดี๋ยวจะรีวิวอาหารให้ฟังที่ร้านโยบาตันนะคะจริงๆสาขาโยบาตงมีหลายสาขามาก ที่เราเลือกไปกินก็คือที่นาโกย่าเพราะจริงๆแล้วมันขึ้นชื่อที่นาโกย่าด้วยแต่จริงๆที่โอซาก้าที่อย่างเงี้ย ก็มีร้านนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นใครมาญี่ปุ่น จะได้เห็นอาหารร้านนี้เป็นยังไงแล้วก็ไปแวะชิมกันได้นะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านอะไรนะยาบาโตงอันนี้เป็นแบบกระทะร้อนนะคะราคาแพงกว่าประมาณ100 เยนนะแต่ว่าพี่โดริแบบอยากกระแดดแดกไง เอาเลื่อนเข้าไปเลื่อนเข้าไปเลยอีดอกเร็วๆมีผ้ากันเปื้อนก็เลื่อนเข้าไป
อีขาเปื้อนเสื้อหนู
เออหีเร็วๆนี่อยู่ในคลิปนะมีคำว่าหีอ่ะ ส่วนอันนี้เป็นแบบว่าซอสมิโซะนะคะนี่ซอสธรรมดาเป็นแบบ half อ๋อเดี๋ยวรอพี่หมูชิมก่อนแล้วเราค่อยเริ่มกิน
รอเลยเหรอ
พี่หมูกับน้องแฮมสั่งเป็นเซตเนาะมีข้าวถ้าเป็นเซตมีข้าว
ใช่
เซตต่างประมาณอีก300 เยนนะคะอันนี้ไม่ได้เป็นเซตเนาะ
เราสั่ง
ใช่อันนี้กระแดะสั่งไม่เหมือน กระแดะที่สุด ไม่ เอารอพี่หมูชิมก่อน น้องแฮมชิมอีกอันหนึ่งดีพี่หมูชิมมิโซะหรือแฮมชิมธรรมดา หวานเนาะ โอเคเนื้อนุ่มเป็นเนื้อสันนอกเนื้อหมูสันนอกนุ่มไหมนุ่มไหมนุ่มไหม
คือจิ้มลงไปได้ปกติจะแข็ง
หวานหวานใช่ไหมพี่หมูหวานหวาน อันนี้เป็นแบบไม่หวานมากออกเค็มโอเคเดี๋ยวเจอกันคืนนี้นะคะเดี๋ยวติดตามชมวันพรุ่งนี้ต่อไปได้พรุ่งนี้ไปไหนบ้างแฮม
ไปเกียโน
ไปเดินเล่นแถวนั้นอย่างเดียวเลยเนาะเป็นวันชิวๆนะคะอีก2 วันต่อจากนี้เจอกันค่ะ